เพื่อเป็นการสืบสาน ประเพณีไทยเพื่อให้มันสืบทอดต่อไป วันนี้เป็นวันงานวันลอยกระทง เพราะฉะนั้นเรามีวัสดุ ที่ เรามีวัสดุอยู่แล้ว ต้นกล้วยแล้วก็มาหั่น นะหั่นเป็นชิ้น เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ ใช้ ไม้จิ้มฟันนี่แหละง่ายๆก็เอามา ปักลงไป เนี่ยนะ ปักลงไปง่ายๆเนี่ย เสร็จแล้ว เอาธูปเอาเทียนมาปักก็ใช้ได้แล้ว เพื่อให้สวยงามกว่านี้นะเดี๋ยวเราก็ไปเอา ดอกไม้ที่เรามีเราก็มาใส่ เพื่อให้สวยงามเป็นกระทง เพื่อขอขมาแม่พระคงคากันคืนนี้นะคืนนี้เรามีกระทงลอยแล้ว ดอกไม้เรามีแล้ว เพิ่มความสวยงามให้กระทงของเรา นี่เราก็ตัด นี่สีชมพูสวยเลย สวยงาม โอ้แค่นี้ก็ไปใส่กระทงเราเดี๋ยวเพิ่มความสวยงามเดี๋ยวตามไปดูกัน นี่สวยงามเปล่าก็นี่เราก็มีเหรียญใส่เข้าไปด้วย เป็นการขอขมา กระทงปูเสร็จแล้วสวยไหมเดี๋ยวคืนนี้ได้ลอยกันมีวัตถุดิบแล้วมีธูปมีเทียนมีดอกไม้มี เหรียญ อยู่ในนี้หมดแล้วเดี๋ยวคืนนี้ลอยกัน รอบๆบ้านเราก็น้ำเยอะ